กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ PCG TV วันนี้ ผมมี สกิลมาแนะนำนะสกิลที่ใช้แล้วได้ได้เปรียบมากในการเล่น หนึ่งหนึ่งนะฮะ มีอยู่สี่สกิลด้วยกันครับผม เดี๋ยวสกิลแรกเป็นสกิลนี้ครับเป็นการปาดบอลใช้ใช้สำหรับนักเตะห้าดาวนะครับ นี่ฮะ เป็นการ fake shot ครับผม สกิลนี้กดง่ายๆฮะกด ตัว D แล้วก็ตัว S แล้วก็ ทิศทางครับผม แค่นั้นเลยอย่างนี้แอบอลอกอลอกอ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ส่งก่อน อ่านี่ฮะ เราก็จะหลอกอย่างนี้ ได้เปรียบนะครับถือว่าใช้แล้วได้เปรียบมากๆเลย ผมเล่นแรงเจอสกิลนี้เข้าไปนี่จับทางไม่ถูกเลยฮะ ส่วนสกิลต่อไปครับอ่าเป็นสกิล สี่ดาวก็ใช้ได้นะแต่ แนะนำให้ใช้ตัวสี่ดาวมากกว่าตัวถ้าเป็นตัวห้าดาวมันจะ มันจะช้าครับถ้าใช้เป็นตัวห้าดาวเนี่ยผมจะสาธิตให้ดู ถ้าเป็นตัวห้าดาวมันจะทำอย่างนี้ฮะมันจะหลอกอย่างนี้ มันไม่ไอ้นี่ไปเลยเดี๋ยว ดูตัวสี่ดาวครับตัวสี่ดาวกดท่าเดียวกันนะฮะ นี่ฮะมันจะไปอย่างนี้ฮะ หลอกซะเสียเลย โอเคครับ สกิลสกิลเมื่อกี้นี้ก็กด ตัว C กดตัว C ค้างไว้นะครับแล้วก็กด หลอกยิงครับกด ดี เอส แล้วก็ เราไม่ต้องกดทิศทางอะไรนะสมมุติเราวิ่งเราวิ่งมาอย่างนี้เราก็กดแค่นั้นเฉยๆก็พอ นะฮะ มันเป็นสกิลที่ง่ายครับผม แนะนำเลยสำหรับเป็นฉบับคนใช้คีย์บอร์ดครับเป็น ถ้าใช้จอยผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากดยังไง อ่าเดี๋ยวสกิลเราไปกันเร็วๆเลยสกิลต่อไปครับ เป็นสกิลนี้ฮะ นี่ฮะเป็นเบอร์บาตอฟ turn ครับ จะม้วนจะม้วนอย่างนี้ อ่าสกิลนี้กดไม่ยากครับผม สกิลนี้จะ ใช้เป็นการกด shift ค้างไว้ แล้วอ่าเดี๋ยวผมเอาบอลกัน โอเค เราจะใช้เป็นการกด shift ค้างไว้แล้วก็กดลูกศรข้างหน้าเราหนึ่งทีแล้วก็ทางที่จะไป อย่างนี้ฮะ อ่าเดี๋ยว เนี่ยสมมุติผมจะปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย ถือว่าเป็นสกิลที่ได้เปรียบครับผมอันนี้ แนะนำครับเป็นสกิลที่ผมแนะนำเลยใช้ได้ดีมากๆครับ อ่า ส่วนสกิลสุดท้ายครับผมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ โรนัลโด chop ครับ นี่ฮะนี่เลย เป็น เป็นสกิลที่กดง่ายนะกด C ค้างไว้เหมือนแล้วก็ ดี เอส ครับผมแล้วก็ลูกศรทิศทางที่เราจะไปนะฮะมัน ถ้าเป็นสกิลที่ตอกบอลนะมันจะใช้เป็น ไม่ต้องกดทิศทางใช่ไหมกดแค่ ตามทางที่เราวิ่งมาแต่อันนี้มันจะกด ถ้ากดทิศทางด้วยมันจะเป็นโดช็อปเลยครับผมนี่เป็นอย่างนี้ นี่ถ้าไม่กดก็จะเป็นอย่างนี้อ่า ง่ายๆครับผมง่ายๆนี่ อ่า ก็ตามนี้นะครับผมแล้ว ก่อนจบคลิปเราจะไป จบคลิปด้วยการ ยิงฟรีคิกกันสวยๆดีกว่า ไปครับ ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห สวยงาม อ่าเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะเป็นการสอน การยิงฟรีคิกนะครับผม สูตรยิงฟรีคิกหลายๆสูตรเลย เมื่อวานนี้ผมเจอมาสูตรหนึ่งหัวร้อนมากครับเล่นแรงสามสามแล้ว เจอสูตรนั้นเข้าไปแล้วแบบอือหือ เป็นไปได้เยี่ยงไรเลย โอเคครับผมวันนี้ก็ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับไปดูคลิปต่อไป ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ